อ่ะพี่มะลิ โอ้โหถือกุญแจมาเยอะแยะขนาดนี้จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไว้กันขโมยนะสิ เมื่อคืนเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลย หนวดนี่ความเลย ตัดผมสั้นๆแถมหัวเถิกอีกต่างหากนะ นี่เราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะสิ ไปละ
อุ้ย หนวดเฟิร์ม ผมเกรียนแถมยังหัวเถิกด้วย ชัดเลย ไอ้เนี่ย
อะไรคุณจับผมทำไม
คุณรู้ไหมว่าการเป็นโจรน่ะมันผิดกฎหมาย
รู้
อ้ายอ้าย อะไรกันคะคุณปานเทพเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ผมมาจับโจรไงครับ
ไอ้ตาคนนี้เหรอคะอุ้ยไม่ใช่หรอกค่ะคนนี้ก็ชื่อพี่ภูมินค่ะพี่ภูมินเขาเป็นจิตอาสาผู้ใจดีมาช่วยเจ๊ซ่อมประตูบ้านหลังจากน้ำท่วมนะคะประตูบ้านเจ๊ก็เปิดเข้าเปิดออกยากพี่ภูมินผู้ใจดีแสนหล่อคนนี้เขาก็เลยมาช่วยอาสาซ่อมประตูบ้านให้เจ๊นะคะ
ใช่ เมื่อคืนเนี่ยผมก็ไปซ่อมบ้านลุงประจวบ ว่าแต่พี่เนี่ย ที่บ้านมีอะไรเสียบ้างล่ะ
การที่คนเรานั้นช่วยเหลือกันและกันนั้นเนี่ยทำให้สังคมเรามีความสุขครับ แล้วที่สำคัญก็คือคนที่ได้ไปช่วยเหลือเองนั้น ก็เกิดความปิติสุข มีกำลังใจที่ดี มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง แต่เราคงไม่จำเป็นจะต้องรอเฉพาะในภาวะวิกฤตครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราสามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ในการที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญคนที่ได้รับประโยชน์ที่สำคัญก็คือตัวท่าน ท่านจะเกิดความภาคภูมิใจ มีความรู้สึกปิติสุขในความดีที่ท่านได้กระทำครับ
สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข